คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็มาทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่นะครับศูนย์กับสองเมื่อวานก็เข้าทุกหน่อย แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ สองนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ แปด สำหรับหนึ่งก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่งจอสี่คู่นะครับผมสายวิ่งสายรูดรูดนะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับสามตัวเด่นนะครับก็จะมีเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับเบิ้ลกันสี่คู่นะครับจะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ดแล้วก็หก หก นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องเข้ามากด subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ